กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของการ์ด R กับการ์ด N เทพกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าคลิปนี้ต้องมีประโยชน์มากๆครับผมในส่วนของหลายๆท่านครับผมที่มีปัญหาเรื่องของการ craft การ์ดระดับการ์ด SR หรือ UR ขึ้นไปนะครับผมแน่นอนว่าเราสามารถครับผมมาคัดนะครับผมระดับ R หรือ N ก็ได้ครับผมซึ่งแต่ละใบตัวส่วนนี้เราก็คัดมาแต่หัวกะทิทั้งนั้นครับผมแต่ละใบแต่ละใบถือว่าน่ารำคาญมากๆเลยนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับอ่ะว่าแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้เลยนะครับ อันนี้โอเคนะครับ เริ่มจาก monster กันก่อนนะครับผมนั่นก็คือใบแรกครับผม Time Wizard นะครับผมหรือจอมเวทกาลเวลานะครับผมนะทำการทอยหัวทอยก้อยนะครับผมนะหากทอยถูกครับผม monster ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดจะถูกทำลายทันทีครับผมแต่ถ้าเกิดทอยผิดขึ้นมาครับผมนะ monster ฝั่งเราจะถูกทำลายแทนครับผมและผลรวมของพลังตีของ monster ที่ถูกทำลายครับผมจะมาหัก life point เรานะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าต้องบอกเลยว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงครับผมแต่ถ้าเกิดทอยถูกขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามจะโดนล้าง field ทันทีนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ฉุกเฉินจริงๆครับผมใครไม่รู้จะใส่อะไรขึ้นมานะครับผมก็สามารถใส่ในส่วนของ Time Wizard ไปก็ได้ครับผมนะแล้วก็ไปวัดดวงเอาก็ได้กันนะครับนะหากทอยถูกมาอย่างน้อย field ฝ่ายตรงข้ามก็โล่งครับผมแต่ถ้าเกิดทอยผิดขึ้นมาอย่างมากก็บอร์ดเราก็พังครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าอาจไม่ต้องใส่เยอะครับผมใช้แค่ยาวิกฤตฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับผมก็คือพวกสายของ monster Flip Effect นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเยอะมากๆครับผมนะและมีหลายตัวเลยครับผมนะตรงส่วนนี้ต้องไปหาเอากันละกันนะครับผมแต่ต้องบอกเลยนะครับผมว่าตระกูลสาย Flip Effect เนี่ยมีเยอะมากๆครับผมและก็มีเป็นธีมของตัวเองได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีดีเยอะแน่นอนและการ์ดส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ดแบบ R กับ N ด้วยนะครับไปเลือกเอามาได้เลยครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นโคตรโก Flip Effect ของ monster ครับผมตัวแรกครับผมก็คือคาร์พอดครับผมนะเอา monster ในสนามทั้งหมดครับผมเอากลับเข้า deck ครับผมจากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องทำการเปิด top deck ครับผมหากเป็นเวทมนต์กับดักก็เอาลงสุสานครับผมนะหากเป็น monster ครับผมตรงส่วนนี้ก็ให้เอาเข้ามาในสนามนะครับเท่ากับ monster ที่เอากลับเข้าไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า monster ที่เอาสามารถจะลงตามเงื่อนไขได้ก็เหลือแต่ monster ประเภท4ดาวครับหากเป็น monster ตัวพวก5ดาวขึ้นไปก็เรียกว่านับเป็นการลงแต่ก็ลงสุสานไปแล้วก็เสียการลงไป1ทีครับก็พูดง่ายก็คือใบนี้ใบเดียวเนี่ยก็มีผลมากพอครับผมที่ทำให้บอร์ดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแรงเลยนะครับผมและเป็นเอฟเฟกต์ในส่วนของเอฟเฟกต์ flip เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับผมพวกสาย monster อมตะครับผมก็ต้องบอกว่ามีเยอะมากๆครับผมนะก็เลยยกตัวอย่างมา1ตัวครับผมในส่วนของมัชเมโล่ครับผมการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับผมนะหลังจากคำนวณความเสียหายเสร็จปุ๊บนะครับผม monster ที่ ผู้เล่นที่ฝ่ายห้ามสั่งตีเข้ามาเนี่ยจะโดน damage ครับผม 1,000 นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับผมที่สร้างความน่ารำคาญครับผมถัดมาครับผมเบเกอร์ครับผมตรงส่วนนี้ลง monster มาปุ๊บเอาเมคเคาน์เตอร์วางบนการ์ดใบนี้ครับผมพลังตีเพิ่มขึ้น 300 สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมและทำลายการ์ดแผงหลังได้ครับต้องบอกเลยว่าการ์ดเคลียร์แผงหลังเนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่เรียกว่าหายากอีกใบหนึ่งครับผมดังนั้นถ้าเกิดใครที่จะสนใจครับผม ไม่รู้จะ craft การ์ดใบไหนครับผมนี่ใบนี้เลยครับเบเกอร์ครับผมนอกจากได้ monster แล้วไม่พอยังสามารถจะเคลียร์แผงหลังฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยครับผมก็เป็นอีกใบนึงนะที่น่าสนใจอย่างมากเลยครับ ถัดมาครับผมกรงครับผมตรงส่วนนี้ครับผมต้องบอกว่าการ์ดหยุดการโจมตีอย่างเช่นดาบผนึกแห่งแสงเนี่ยมันเป็นการ์ดระดับ SR นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากเสียแต้มขึ้นมาครับผมเอาไปเลยครับผมกรงขังครับผมถูกลงขึ้นเยอะเลยนะครับถัดมาครับผมเศษไหละโมบครับผมก็ต้องบอกเลยว่าการ์ดสายจั่วเนี่ยก็เป็นอะไรที่โคตรแพงเลยครับผมระดับ UR SR ทั้งนั้นนะครับผมนะเอาไปเลยครับผมเศษไหละโมบครับผมการ์ดระดับ R ครับผม2 turn ด้านหน้าจั่ว2ใบไม่ขาดไม่เกินแน่นอนครับแน่นอนครับผมอย่างที่บอกไปครับผมไซโคการ์ดเคลียร์แผงหลังนะครับผมนะการ์ดระดับ R เท่านั้นนะครับผมสามารถจะใช้เคลียร์เวทมนต์กับดักในสนามได้นะครับ Book of Moon ครับผมเป้าหมายการ์ด monster 1ใบในสนามเปลี่ยนเป็นสถานะป้องกันคว่ำนะครับ Enemy Control ครับผมเลือก สามารถเลือกได้2เอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือทำการเปลี่ยนครับผม position การตั้งโจมตีป้องกันของ monster ฝ่ายตรงข้าม 2 คือให้ทำการบูชายัญ monster ของเรา 1 ใบ จากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามครับผมทำการควบคุมครับผม monster ตัวนั้นจนจบ turn นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็สามารถเอามาเนี่ยเอามาทำอะไรได้หลายอย่างครับผมอาจจะเอามาลิงก์ก็ยังได้เลยนะครับผมเอามาปูยี่ปูยำก็ยังทำได้สบายๆเลยครับ ถัดมาครับผม Forbidden Chariot ครับผมตะกัวสาย Forbidden นะครับผมเป้าหมายการ์ด monster ในสนาม1ใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 400 แต่สูญเสียเอฟเฟกต์การ์ดไปนะครับ ถัดมาครับผมได้ครับเป้าหมายการ์ดในสนาม1ใบนะครับผมนะที่หงายหน้าอยู่ monster นะครับก็ทำการลดพลังโจมตี 600 ครับผมและการ์ดใบนั้นจะไม่ถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดนะครับ Magic Arm Shield ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการสั่งประกาศโจมตีมาเราสามารถเลือก monster ฝ่ายตรงข้ามอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้สั่งตีนะครับผมทำการควบคุมนะครับผมและ monster 2ตัวนั้นจะทำการตีกันเองครับก็ถือว่าเป็นอีกใบนะที่เอาไว้แกล้งฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากครับ เช็ดมาครับผมทอร์นาโดครับผมทำลายเป้าหมายการ์ดเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามได้1ใบจากนั้นนำการ์ดในมือครับผมเซตลงมาในสนามได้ครับ วงแหวนทำลายล้างครับผมเลือกเป้าหมาย monster ฝ่ายตรงข้าม1ใบที่หงายหน้าอยู่ครับผมทำการทำลาย monster ตัวนั้นทิ้งซะและผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะรับความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้นนะครับ ระเบิดน้ำครับผมเมื่อมีการ summon ลงมาให้ทำลายการ์ด monster ในสนามทิ้งทั้งหมดนะครับ เราก็โดนด้วยนะแต่โอเคครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการอัญเชิญ monster ที่มีพลังโจมตีมากกว่า 1,500 ขึ้นไปครับผมให้ทำลายการ์ด monster ตัวนั้นทิ้งซะและก็ทำการรีมูฟครับ Leader Chariot ครับผมหากใน monster ในสนามถรวมทั้งสองฝ่ายครับผมรวมกันเกิน4ใบขึ้นไปนะครับผมนะ4ใบหรือ4ใบมากกว่าไปครับผมให้ทำลายการ์ด monster ทุกใบที่หงายหน้าอยู่ครับ อุปกรณ์ดีดตัวครับผมเป้าหมายการ์ด monster ในสนาม1ใบเอากลับขึ้นมือครับ ทำการทิ้งการ์ดในมือ1ใบจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ด1ใบของฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่นะครับผมเอากลับไปวางไปบนสุดของ top deck นะครับนะก็เรียกว่าไล่กลับทีเดียวนี้คือกลับไปอยู่ top deck เลยนะครับ Defense Draw ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งประกาศโจมตีนะครับผมมีคำนวณไอการคำนวณความเสียหายนะครับผมเราสามารถทำให้ความเสียหายนั้นเป็นศูนย์ครับผมและเราทำการจั่วการ์ด1ใบครับ Trap Hole นะครับผมนะหากเราไม่มีการ์ดกับดักในสุสานเลยทำลายการ์ด monster ในสนาม2ใบครับ Wormhole ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผมที่มีเป็น monster effect ครับผมพลังโจมตีมากกว่า 2,000 ขึ้นไปทำให้ความสามารถนั้นไร้ผลนะครับผมและก็ทำลายทิ้งครับ คานาเดียครับผมเป้าหมายการ์ด monster หงายหน้า1ใบเปลี่ยนเป็นสถานะตั้งป้องกันคว่ำนะครับผมและหากมีใน turn นั้นนะครับผมมีการ turn ใด turn หนึ่งก็แล้วกันหากมีการใช้การ์ดกับดักเมื่อไหร่ครับผมและมีการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานการ์ดใบนี้จะกลับเข้ามาในสนามเป็น monster 2ดาวพลังโจมตี 1,200 ครับผมพลังป้องกัน0นะครับ เช่นเดียวกันครับผมนะเป้าหมายการ์ด1ใบในสนามครับผม ทำการเลือกเป้าหมายเสร็จปุ๊บให้เราทิ้งการ์ดในมือ1ใบจากนั้นเป้าหมายใบนั้นจะถูกรีมูฟครับและถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานและมีการใช้การ์ดกับดักเมื่อไหร่นะครับเราสามารถจะอัญเชิญการ์ดใบนี้กลับเข้ามาในสนามได้อีกรอบนึงเปลี่ยนเป็น monster พลังตี 1,200 ครับผมป้องกัน0ครับ เมื่อมีการอัญเชิญ monster แบบปกติหรือแบบพิเศษก็ตามใน turn นั้นและ monster ตัวนั้นมีการสั่งโจมตีให้ทำลาย monster ตัวนั้นทิ้งซะและฝ่ายตรงข้ามจะต้องรับความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้นนะครับ Floodgate ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการอัญเชิญ monster ขึ้นมานะครับผมนะให้เราเปลี่ยนสถานะ monster เหล่านั้นนะครับผมนะช่วงเวลานั้นนะครับผมทั้งหมดเลยเนี่ยให้กลายเป็นตั้งป้องกันคว่ำและ player จะไม่สามารถเปลี่ยนสถานะการตั้งโจมตีตั้งป้องกันได้นะครับ เป้าหมายการ์ด monster 1ใบในสนามครับผมทำการปิดเอฟเฟกต์ครับผมและจากนั้นก็ทำการลดพลังโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งนะครับผมและถ้าเกิดมีการอัญเชิญ monster แบบพิเศษลงมาเมื่อไหร่นะครับผมจาก extra deck นะเราและมีการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถดึงการ์ดใบนี้จากในสุสานครับผมเอาเข้ามาหมอบในสนามได้นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการสั่งประกาศโจมตีนะครับผมเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ด monster 1ใบในสนามทำการเอากลับเข้า deck นะครับ ต่อไปครับผมก็คือพวกในส่วนของการ์ด cancel ครับผมนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการใช้การ์ดเมื่อมีการใช้การ์ดเวทมนต์ครับผมทิ้งการ์ดในมือ1ใบ cancel effect ครับ เมื่อมีการใช้การ์ดกับดักครับผมจ่าย life point 1,000 cancel effect กับดักครับ เมื่อมีการใช้ effect monster ครับผมทิ้งการ์ดในมือ1ใบ effect monster ไร้ผลครับ เมื่อมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการทำลายล้างนะครับผม monster ครับผมไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์กับดักหรือ effect monster ก็ตามทิ้งการ์ดในมือ1ใบทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลครับผมและก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะ Fairy Box ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการสั่งประกาศโจมตีเข้ามาครับผมให้ทำการทอยหัวทอยก้อยนะครับผมนะหากทอยถูกครับผมนะ หากฝ่ายตรงข้ามทอยถูกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ถ้าเกิดทอยผิดเมื่อไหร่ monster ตัวนั้นพลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับนะ และก็ช่วง standby phase ของเราก็ต้องทำการจ่าย point 500 ทุกครั้งนะครับให้การ์ดใบนี้อยู่ต่อนะเอาง่ายก็คือต่อให้ใหญ่เป็นไฟแค่ไหนก็ตามถ้าสั่งตีมาแล้วทอยผิดขึ้นมาก็ศูนย์แดกเลยนะครับ การ์ดกับดัก Gravity ครับผม monster ที่มีเลเวลตั้งแต่4ดาวขึ้นไปตีไม่ได้นะครับ คำถามฟาโรห์ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการสั่งประกาศโจมตีมาทุกครั้งครับผมให้ฝ่ายตรงข้ามทำการสุ่มทายการ์ดในมือของเรา1ใบว่าเป็น type อะไรนะครับผมนะ monster เวทมนต์กับดักครับผมหากทำการทอยผิดครับผมหากทายผิดขึ้นมาเอา monster ตัวนั้นกลับขึ้นมือทันทีครับ ถัดมาครับผมโซ่ครับผมเป้าหมายการ์ด monster effect 1ใบครับผมทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลครับผมและ monster ตัวนั้นจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะครับ เมื่อ monster ตัวนั้นถูกทำลายก็ให้ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งซะนะ ถัดมานะครับผมนะแอนจัดนะครับผมเมื่อ monster มีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดครับผมเราสามารถทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลได้ครับผมโดยการทอยหัวทอยก้อยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามทายผิดนะครับผมนะให้เราทำการยึด monster ตัวนั้นครับผมที่เอฟเฟกต์ monster ตัวนั้นทันทีครับผมและเอฟเฟกต์จะทำการไร้ผลนะครับ ถ้าเกิดทายถูกนำการ์ดใบนี้ลงสุสานนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่โหดเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับผมเป็น monster link ครับผม นำในส่วนของ monster หนึ่งตัวที่ไม่ใช่ link monster นะครับผมนะอัญเชิญเข้ามานะครับผมในการอัญเชิญ link summon นะครับและถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมทำการต่อสู้กับ monster จาก Extra Deck นะครับผมนะในขณะนั้นนะครับผมนะ ก็สามารถที่จะไล่ครับผมการ์ดใบนั้นกลับเข้าขึ้นมือได้นะครับการ์ดใบนี้ครับผมจะไม่ ถูกทำลายครับผมจาก monster จาก Extra Deck นะครับผม Extra Zone Extra Monster Zone นะครับก็จะไม่ถูกทำลายครับผมจากการต่อสู้นะครับผมในช่วงไอ้นี่ และก็เช่นเดียวกันนะครับผม ก่อนเข้าช่วงในส่วนของ Damage Step นะครับผมนะหากการ์ดใบนี้ต่อสู้กับ monster ที่มาจากExtra Monster Zone นะครับผมอ๋อก็เอากลับขึ้นมือครับผมตัวส่วนนี้เอาไว้ไล่การ์ดพวกนี้ได้นะครับ โอเคนะ ถัดมาครับผมการ์ด monster 2ตัวที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะครับผมอัญเชิญการ์ดเข้ามาในส่วนของ Summon Zone นะครับผมนะจากนั้นครับผมการ์ดใบนี้เราจะได้รับเอฟเฟกต์ครับผมเท่ากับ การ์ดที่อยู่ใน point นะครับหากเป็น monster พิธีกรรมนะครับผมก็จะได้จั่ว2ใบทิ้งการ์ด2ใบเป็นฟิวชั่นนะครับผมก็จะอัญเชิญ monster level 4ดาวครับผม จากสุสานอัญเชิญเข้ามาได้ครับหากเป็นในส่วนของ synchro monster ทุกตัวของเราพลังตีเพิ่มขึ้น700หากเป็นเอซิดครับผม monster ฝ่ายตรงข้ามทุกตัว700ครับผมพลังลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนของการ์ด R กับการ์ด N ครับผมที่เราคัดสรรมานะครับผมใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะ craft อะไรขึ้นมาครับผมก็ลองดูในส่วนตัวนี้ดูกันละกันนะครับแต่ละใบแต่ละใบก็ถือว่ามีความโหดครับผมและก็ความหลอนในของมันเองเลยนะครับก็ไงก็ลองไปดูได้ครับผมอย่างน้อยก็แค่แต้มระดับ R กับ N ครับผมหาไม่ยากแน่นอนครับผมตัวส่วนนี้ไปลองจัดมาได้เลยนะครับวันนี้ผมฮอสปิแคทขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ